สิ่งที่อยู่รอบตัวคุณอาจไม่ได้มีเท่าที่คุณเห็น
เรื่องราวของแม่นาคพระโขนงถูกเล่าขานกันต่อกันมายาวนาน มีต้นเค้าเกิดขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 3 แต่จนถึงปัจจุบันยังไม่มีหลักฐานทางประวัติศาสตร์ยืนยันชัดเจน ไม่มีเอกสารร่วมสมัย มีเพียงคำบอกเล่าและการอ้างอิงในงานเขียน ที่ปรากฏหลังจากยุคของแม่นาคไปนานพอสมควร จึงยังเป็นคำถามคาใจมาจนถึงวันนี้ว่า แม่นาคมีตัวตนจริงหรือเป็นเพียงตำนาน แต่สิ่งหนึ่งที่หลายคนเห็นพ้องกันคือ การตายทั้งกลมนั้นมีอยู่จริง โดยเฉพาะกรณีที่ทารกในครรภ์ไม่ยอมกลับหัว แต่กลับพยายามคลอดออกทางเท้า ซึ่งทางการแพทย์ยังคงถือว่าเป็นท่าคลอดที่ยากและอันตรายที่สุดแม้ในยุคปัจจุบัน ตำนานเล่าว่า แม่นาคคลอดลูกในสมัยรัชกาลที่ 3 หมอตำแยพยายามช่วยเหลืออย่างเต็มที่ แต่ไม่สามารถช่วยชีวิตเธอไว้ได้ นางจึงสิ้นใจพร้อมกับลูกในท้อง ที่ยังไม่ลืมตาดูโลก ศพของเธอถูกนำไปฝังที่ป่าช้าหลังวัดมหาบุตร ใต้ต้นตะเคียงคู่ที่ยังคงถูกกล่าวถึงจบจนทุกวันนี้ ผู้คนเชื่อว่าแม่นาคเป็นผีตายโหง เพราะยังมีความห่วงหาอาลัยต่อสามีอย่างแรงกล้า จิตสุดท้ายที่ไม่ยอมจากไป กลายเป็นพลังแห่งวิญญาณที่ผูกพันมั่นคง จนหลายคนเชื่อว่าเธออาจปรากฏกายให้เห็นได้ด้วยตาเนื้อจริงๆ ตำนานอาจมีข้อเท็จจริงเพียงบางส่วน แต่ความรู้สึก ความรัก และความอาลัย อาจเป็นจริงยิ่งกว่าเรื่องใดในโลก และอย่าลืมว่าสิ่งที่อยู่รอบตัวคุณอาจไม่ได้มีแค่ที่คุณเห็น
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ พบกับเราอีกแล้วนะครับคืนเล่าผีกับผมธวัชชัยธีระบัญชาสกุล และในค่ำคืนนี้นะครับผู้ที่จะมาแชร์ประสบการณ์ตรงนะครับก็คือดาบหนุ่มนะฮะท่านเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจฮะตำรวจจราจรอยู่ที่สภ.ชัยพฤกษ์นะครับ และเรามาฟังเรื่องราว ที่ ท่านเจอนะฮะว่าจะสนุกและน่ากลัวเพียงใดนะครับ สวัสดีครับดาบหนุ่ม
สวัสดีครับพี่แมนครับ
ครับ ครับผม เรื่องเป็นยังไงครับวันนี้ตั้งชื่อเรื่องว่า
หัวใหญ่กว่าตัว ประสบการณ์ตรงเลยนะฮะก็คือ ย้อนไปเนี่ยผมน่าจะอายุประมาณสัก21 22นะครับตอนนั้นยังวัยรุ่นอยู่เลยนะฮะพอดีว่าแถวบ้านอ่ะผมเป็นคนเกาะเกร็ดนะฮะจังหวัดนนทบุรีนะฮะก็ช่วงนั้นอ่ะ20กว่าเนี่ยเรื่องความเจริญของเกาะเกร็ดตอนนั้นนะเรื่องไฟฟ้าหรืออะไรเนี่ย ก็จะน้อยมากแต่ณวันนั้นเลยเนี่ย มันมีงานวัดเขาจัดงานวัดมันก็จะมีพวกหนังลิเกนะครับที่เขามาแสดงอยู่ในงานวัดแล้วผมก็ได้ไปเที่ยวงานกับเพื่อนๆใช่ครับในเกาะเกร็ด
ในเกาะเกร็ด
เหมือนแบบในเกาะบ้านผมเนี่ยเป็นแม่น้ำล้อมรอบอยู่แล้วเกาะเกร็ดนะฮะ ซึ่ง รถเข้าไปไม่ได้นะฮะ มันก็ยังมีต้นไม้สมัยก่อนนะฮะ20กว่าปีตอนนี้ก็ยังมีอยู่แต่ว่าก็น้อยลงไปถ้าเมื่อก่อนเนี่ยต้นไม้จะเยอะมากครับคลึ้มมาก แล้วก็ วัดบ้านผมเนี่ย เมนจะไม่มี นะฮะ จะไม่มีเมน นะครับจะมีเชิงตะกอน แล้วก็จะมีโรงเรียนอยู่หน้าเชิงตะกอนนะฮะเป็นโรงเรียนที่เรียนหนังสือแล้วข้างหลังก็จะเป็นเชิงตะกอน เวลาใครจะเผาอย่างเงี้ยเขาต้องให้เด็กนักเรียนกลับบ้านก่อน นะฮะเวลามีศพมีอะไรอย่างเงี้ยฮะ คือต้องหยุดสมมติเผา4 โมงใช่ไหมฮะ เด็กนักเรียนต้องกลับ3 โมงเพื่อที่จะให้ไปเผาศพกันนะฮะ
อืม
แล้ววันนั้นค่ำคืนนั้นนะฮะ ผมก็ไปเที่ยวงานวัดผมมาต่ออีกนิดนึงนะฮะว่ามันมีงานวัดที่วัดสารกุลบ้านผม ที่ดังๆก็คือ หนุมานหลวงปู่สุนเคยได้ยินไหมครับพี่แมน
เคยได้ยิน
นี่แหละครับคือวัดบ้านผมเลยหนุมานหลวงปู่สุนเนี่ยหนึ่งในเบญจภาคีของวัดสารกุลเลยของประเทศไทยเลยนะฮะ
อ่า
และช่วงนั้นมีงานผมไปเที่ยวกับเพื่อนๆนะฮะ เพื่อนผมเนี่ยมันมีคนหนึ่งคนนี้เสียชีวิตไปแล้วนะฮะเขาชื่อเบ้งผมขออนุญาตเอ่ยชื่อเพื่อนหน่อยละกันนะฮะถ้ารับรู้แต่น่าจะไปเกิดแล้วล่ะ <laughs> เพราะว่านานมากแล้ว20 กว่าปีแล้ว นะฮะ ก็ได้ไปดูหนังดูอะไรกันนะฮะแล้วผมก็ได้ทานเหล้ากันไปวันนั้นนะฮะกับเพื่อนฝูง พี่นึกภาพออกใช่ไหมพี่แมนเวลาเราไปงานบวชหรือไปงานวัดอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องมีบ้างมีดิ้งมีอะไรสมัยก่อนเขาไม่ห้าม
อืม
ใช่ไหมครับสมัยก่อนเนี่ยกินเหล้ากินเบียร์ ในวัดได้สมัยก่อนยังไม่มีกฎหมาย
ครับ
นะฮะเราก็นั่งกินกันไปนะครับมีจังหวะหนึ่งผม รู้สึกว่าปวดต้องฉี่นะเขาเรียกว่าปวดปัสสาวะ แล้วข้างๆไอ้เชิงตะกอนนะ ที่ผมบอกอยู่หลังโรงเรียนเนี่ยเขาจะมีศาลาอยู่ศาลาหนึ่ง นะเป็นศาลาไว้พักศพนะฮะเป็นศาลาก่อนที่เขาจะไปเผาเนี่ยเขาต้องเอาศพเนี่ยมาวางไว้ตรงเนี้ยนะฮะวางที่ศาลาตรงเนี้ยเป็นศาลาไม้เก่าๆเลย ที่ผมจำได้นะเป็นศาลาไม้เก่าๆนะผมก็พาเพื่อนไปเฮ้ยเพื่อนพูดหยาบๆภาษาบ้านผมก็คือไปฉี่กัน ปวดฉี่ป่ะไปเป็นเพื่อนหน่อยเพราะตรงนั้นมันมืด
ครับ
กูกลัวผีป่ะ <laughs> กูกลัวผีป่ะแล้วตอนนั้นเรายังวัยรุ่นใช่ไหมฮะแล้วบ้านเรามันมืดด้วย สมัยนั้นไฟฟ้าอะไรมันไม่ค่อยมีแล้วตรงนั้นอ่ะเขาไม่ได้ไปติดไฟไว้ เขาจะติดเฉพาะที่มันมีงานมหรสพมีลิเกอะไรเขาจะติดแค่ช่วงตรงนั้น แต่ไอ้ตรงศาลาเนี่ยนะครับ มันไม่มีไฟมันมืดมาก ก็เลยต้องชวนเพื่อนไปอีกคน นะผมก็ชวนเพื่อนไปเพื่อนผู้ชายเหมือนกันแต่คนเนี้ยเขาไม่ได้กินเหล้า เพื่อนผมคนเนี้ยไม่ได้กินเหล้า แต่ผมอะรู้สึกว่าผมอะมีอาการมึนๆนิดๆแล้ว พอปวดฉี่ก็ไปกันเดินกันไปสองคนเข้าไปที่ศาลาแวบแรกที่ผมเข้าไปที่ศาลาเนี่ยพี่แมน ผมมองเห็นละว่ามี ผู้ชายผู้หญิงนั่งอยู่สองคนที่ศาลาตรงนั้น แวบแรกเลยนะครับ
ประมาณกี่ทุ่ม
น่าจะอยู่ประมาณสัก4 หรือ 5 ทุ่มแล้ว
อ๋อกลางคืน
ช่วงนั้นใช่ครับกลางคืนครับ เพราะงานมหรสพมันต้องมีกลางคืนใช่ไหม ประมาณสัก4 หรือ 5 ทุ่มประมาณนี้ฮะเดินไปแวบแรกเลย ผมมองไปเนี่ยมีผู้ชายผู้หญิงนั่งอยู่สองคนนั่งอยู่ตรงศาลานะฮะแต่นั่งไกลๆผมนะฮะ จากตรงนี้ก็ประมาณสัก10 เมตรนั่งอยู่เราเห็นแล้วเราก็ไม่สนใจคิดว่าคนมาเที่ยวงานวัด คงแบบเขาจีบกันไปนั่งอะไรมุมมืดอะไรประมาณเนี้ยอันนั้นผมก็หันมาทำธุระส่วนตัวนะครับ แต่ผมก็สงสัยว่าเป็นใคร เขาเป็นใครตรงนั้นนะ ก็เลยหันหน้าไปมองระหว่างที่ทำธุระอยู่เนี่ยผมก็ค่อยๆหันหน้าไปมอง เอ้ามันเหลือคนเดียวละ จากสองคนที่ผมเห็นที่แรกนะฮะเหลืออยู่คนเดียว แค่ช่วงระเวลาไม่เกิน2 นาทีนะผมยังทำธุระไม่เสร็จเลยผมก็หันไปมองอย่างนี้ฮะ อ้าวทำไมเหลือคนเดียว ผมก็ยังไม่สนใจตอนนี้ผมก็หันมาทำธุระต่อเพราะว่าคนเมาส่วนมากก็จะปัสสาวะนานหน่อยใช่ไหมครับ นะ แต่ด้วยความที่เราคิดว่า คนเนี้ยมันเป็นใครอยากจะรู้ไง ตัวผมเองผมอยากจะรู้ว่าเป็นใครว่ามันคุ้นๆน่ะเหมือนที่เราเคยเห็นที่ไหน ผมก็หันไปมองอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้ทำธุระเสร็จแล้วก็หันไปมองแบบตั้งใจมองเลย มองไปปุ๊บ มองไปเอ้ามันเพื่อนผมนี่หว่า ผมว่าเอ้าเพื่อนผมที่ชื่อไอ้เบ้งมันตายไปแล้วนี่หว่า ในใจแต่ผมยังไม่ได้คุยกับเพื่อนผมนะที่มาด้วยกัน ผมก็มอง เขาก็หันหน้ามามองหน้าผมอย่างเงี้ย หันมาแล้วก็จ้องตาผม ครับ แล้วจ้องผมก็จ้องไง มันใช่ไอ้เบ้งป่ะผมทำอย่างนี้เลยนะที่วันนั้นเนี่ยที่ผมจำได้เลยผมอย่างนี้เลย เฮ้ยมันใช่ไอ้เบ้งหรือเปล่าวะเพื่อนผมที่ตายไปแล้วเนี่ย ก็มองตาอย่างเงี้ยหันมามองผมแล้วก็เหลือกตาเหลือกตาขึ้นมาตัวไอ้เบ้งเพื่อนผมนะ
ครับ
แล้วสักพักหัวมันก็ค่อยใหญ่ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นแต่ยังอยู่ในท่านี้นะฮะแต่ตามองผมเนี่ยมองด้วยสายตาแบบ โอ้แบบยังไงตาโตๆอะฮะ แล้วก็หัวเขาค่อยๆโตขึ้นโตขึ้นโตขึ้นจนใหญ่กว่าตัวเราเนี่ยพี่เชื่อไหม ใหญ่กว่าตัวเราเลยนะครับผมก็ ใส่จะเมาอะ หันไปสะกิดเพื่อนผม หันไปสะกิดเพื่อนที่มาด้วยกันที่ไม่ได้กินเหล้านะฮะไม่ได้ทานเหล้าไม่ได้ทานสุราเลย ชื่อน้อยไอ้น้อยไอ้น้อย มึงดูเลยเนี่ยมันใช่ไอ้เบ้งปะวะ ผมก็สะกิดเพื่อนเพื่อนก็หันมามอง ไอ้เบ้งว่ะแล้วมึงดูเดี๋ยวมึงเห็นเหมือนกูไหม ว่าหัวมันใหญ่กว่าตัวเนี่ย ต่างคนก็ต่างมองเนี่ยฮะไอ้นั่นก็ยังไอ้เบ้งก็จะทำหน้าอย่างเงี้ยนะ แล้วก็มองตาเหลือกหัวก็โตขึ้นเรื่อยๆเพื่อนผมมันสะกิดเลย มึงจะทักทำไมล่ะไอ้หนุ่มอยู่ไม่ไหวแล้วมึงไปกับกูเดี๋ยวนี้เลยแล้วก็เราก็วิ่งออกมาเลย แล้วคนแบบ ผมเป็นไข้อยู่ 2-3 วันพี่ ใช่ครับเป็นไข้เลยผมรู้สึกว่าโอ้ถ้าใครไม่อยู่ในประสบการณ์ตรงนั้นน่ะ แบบ จะ ถ้าพี่แมนอยู่ในภาวะตรงนั้นน่ะพี่แมนลองนึกภาพดิฮะ จากสองคนเหลือคนเดียว นะฮะจากคนเดียวค่อยๆหันมามองเรา นะฮะแล้วเป็นเพื่อนเราที่ตายไปแล้ว นะแล้วหัวค่อยๆโตขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วมองเราแบบจะกินเลือดกินเนื้อเราเลยประมาณนี้เลย <laughs> เราก็รู้สึกว่าวันนั้นน่ะ เป็นอะไรที่แบบ
เมาอ่ะ อาจจะเมา
ความรู้สึกผมว่าอาจจะเมาไง
อาจจะคิดได้ว่าเมาหรือเปล่า
ใช่
เมามากจนกระทั่งแบบตาฝาดไปป่ะ
ใช่ใช่
และอย่างกลางคืนด้วย
ใช่แล้วมันมืดด้วย
อืม
ถูกครับในความรู้สึกผมเลยว่า ผมน่าจะเมาอ่ะ แต่ที่มันยืนยันได้คือเพื่อนผมไง
<laughs> อืมอืมอืม
<laughs> ใช่ไหม คือเพื่อนผมเนี่ยมันไม่ได้กินเหล้าไง
อืม
และเห็นช็อตเดียวกันเหมือนกัน ว่าหัวใหญ่กว่าตัว
อืม
พี่แมนลองนึกภาพเลยครับแล้วมืดแล้วตรงนั้นมืดแล้วอยู่ตรงป่าช้า
อืม
ใช่ไหมฮะตรงนั้นเป็นเชิงตะกอนแล้วเป็นศาลาที่พักศพ แล้วผมก็เชื่อเลยตั้งแต่นั้นมาว่าวิญญาณมีจริง
นี่คือครั้งแรก
ครั้งแรกที่เจอเลยฮะ ครั้งแรกที่มีประสบการณ์ในการเจอวิญญาณ
ครับ
นะฮะและเป็นวิญญาณเพื่อนผมด้วยที่ผมรู้จักด้วยไงฮะ แต่ถ้าเป็นคนอื่นผมก็จะไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่นะพี่แมนเพราะเราไม่รู้จักเขาแต่นี่เป็นคนที่เรารู้จักไง เป็นเพื่อนเราเนี่ย นะฮะแล้วเขาเสียชีวิตเราก็รู้แล้วเขาตายไปแล้ว
ตอนนั้นพี่อายุเท่าไหร่นะอีกที
ประมาณสัก21 22เนี่ยฮะ
พี่คิดว่าเขามาปรากฏให้พี่เห็นเนี่ย ตามในความสำนึกในจิตใจส่วนลึกพี่คิดว่าเขามาทำไม
ครับ เขาน่าจะมาหาเพื่อนนะครับเพราะว่ามันอยู่กลุ่มเดียวกันไงฮะ
อืม
เพราะว่า
เอาแล้วทำไมเขาถึงต้อง แสดงท่าทางเหมื
เหมือนโกรธผมยังไงไม่รู้เพราะจริงๆอ่ะส่วนมากถ้าอยู่ในวงกันก็ชอบล้อเขา
อนโกรธ
ชอบแย่เขาอะไรประมาณเนี้ย
อืม คือว่า ตอนเผาเราก็ไปใช่ไหม
ตอนเผาผมไม่ได้ไป ตอนเผาไม่ได้ไป
นี่จริงๆเลยเหรอตอนเผาไม่ได้ไป
ครับ ใช่ครับไม่ได้ไป
อาจจะเป็นเพ่อนี้หรือเปล่า
ก็อาจที่จะเป็นไปได้ฮะเพราะจริงๆมันเป็นเพื่อนสนิทด้วยกันเลยนะ เป็นเพื่อนสนิทกันแต่เราไม่ได้ไปรู้สึกว่าผมจะมีภารกิจอะไรสักอย่างหนึ่ง ก็เลยไม่ได้ไปเผาเขา
อื ม ตอนนั้นก็คือ รับราชการแล้วยัง
อ๋อยังฮะยังไม่ได้เป็นตำรวจตอนนั้นยังไม่ได้เป็นตำรวจ
อืม
นะยังไม่ได้ทำงานเลยฮะ
อ่ะ
เพิ่งจะเรียนจบมาได้ไม่กี่ปี
อื
นะ
ม
แต่เราก็ไปช่วงนั้นผมไปช่วยแม่ผมขายของด้วยอะไรด้วย
คือตอนนั้นเราขนาดว่าเรามีเพื่อน
ครับ อ่า
อยู่ด้วยรับรู้อยู่ด้วยนี่
ครับ ครับ
ยังถึงขั้น เป็นไข้เลยเหรอ
ครับ ประมาณ2-3 วันเนี่ยผมเป็นไข้เลยเนี่ยฮะแต่ไม่ถึงกับเหมือนในหนังที่จะต้องขนหัวลุกขนาดนั้นไม่ใช่นะแต่ความรู้สึกว่าเราไม่เคยเจอแล้วเรามาเจอครั้งแรกเนี่ยเป็นเพื่อนเราด้วย
อ่า อ่า กี่ปีมาแล้วล่ะตอนนั้น 21ตอนนี้ก็
เอา 21ตอนนี้ 52แล้วก็30 ปีได้อะ
ยังจำได้ไม่รู้ลืม
จำแม่นเลยฮะ
เป็นครั้งแรกที่เจอ
พูดในตอนนี้ยังขนลุกอยู่เลยเนี่ย
อ่า
ยังมีความรู้สึกว่าเหตุการณ์เพิ่งผ่านไปเมื่อวานเนี่ยฮะความรู้สึกผมนะ
ถ้ามีคนมาบอกว่า
อืม
ผีไม่มีจริงนี่
ผม ในความรู้สึกผมไม่เชื่อฮะเพราะส่วนหนึ่งเนี่ยผมอยู่กับวัดตอนเนี้ยผมอยู่ที่วัดบางจากนะฮะแล้วผมก็จะได้คลุกคลีอยู่กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ
อ่า ไม่เชื่อ
อยู่กับความเชื่อนะฮะ
อืม
ผมจะเจอหลายๆเหตุการณ์ในวัด
อืม
นะฮะเดี๋ยววันหลังก็ค่อยมาเล่าครับ
ข้อสำคัญคือเจอสองคน
ครับ ครับ
ถ้าเจอคนเดียวอาจจะเอ๊ะ
ใช่
ใช่ไม่ใช่
ใช่ครับถ้าคนเดียวอาทีเรายังคิดว่าเฮ้ยเราเมาแน่เลยตาคงฝาดไปอะไรประมาณเนี้ย
เจอสองคนอืม
นะแล้วเจอสองคนด้วย
อืม อืม
นะ ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวพาเพื่อนผมมานั่งเล่าได้เลย
ครับ
ว่าเหตุการณ์เดียวกันไหมเหมือนกันไหม
อ๋อ
แล้วพูดคำเดียวกันไหม
อ๋อ
นะฮะ
เพื่อนคนที่เจอนี่
คนที่เจอด้วยกันนะฮะ
ไม่ทราบชื่อ
ชื่อน้อยฮะชื่อน้อย
อ๋อชื่อน้อย
ครับ
เดี๋ยววันหลังก็ ไปสะกิดเรียนเชิญมาหน่อยนะ
เดี๋ยว <laughs> ได้ฮะ
<laughs> ครับ
ได้ครับ
ครับนี่ก็คือหนึ่งเรื่อง
ครับ ครับอีก
นะครับที่
หนึ่งเรื่องครับ
เล่าให้ฟัง
ครับ
นะเป็นประสบการณ์ตรงเลย
ตรงเลยฮะครั้งแรกในชีวิตผมเลยที่ผมมีประสบการณ์กับวิญญาณเนี่ย
อืมแล้วได้ไปทำบุญอะไรให้เขาบ้างปะ
นะฮะ ก็ตอนนั้นเราวัยรุ่นอะพี่แมน เราก็ไม่ได้คิดอะไร
อ๋อ คือเห็นแล้วก็เห็นไปก็เห็นไปงั้นแหละ
ใช่ไหมครับ เห็นไปก็เห็นไปนะฮะเป็นไข้หน่อย2-3 วันมันก็หายละ
ตอนเป็นไข้เนี่ยคือ หลับไหมนอนหลับสนิทไหม
ผมไม่สนิทแล้วครับชั่วโมงนั้น
อืม
ในความรู้สึกมันยังวนเวียนอยู่ที่เราเห็นหน้าเขาแล้วหันมามองเราแบบว่า
กลัวเขามาหลอกหรือยังไง
ใช่กลัวมันจะกลับมาหาเราอีกในความรู้สึกนะตอนนั้นน่ะ ก็บอกว่ามึงไม่ต้องมานะเพื่อนนะ
คือสภาพหน้าเขาเนี่ยเป็น
เป็นหน้าเขาเลย
หน้าเพื่อนเราแต่ว่าเพียงแต่ว่ามันใหญ่แต่ว่าไม่ได้เละใช่ไหม
ใช่ ใช่ ไม่ได้เละฮะ ไม่ได้เละเหมือนหนังผีไม่ใช่ก็เป็นหน้าเพื่อนแหละแต่หัวใหญ่ขึ้นเรื่อยๆใหญ่กว่าตัวเองเลยฮะ ไหล่เราแค่นี้แต่หัวเขาใหญ่พี่นึกภาพไป
อืม
ผมว่าใครเจอใครก็ต้องผวาเหมือนผมอะ
ครับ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 
นะฮะ
ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เป็นประสบการณ์ตรงนะครับก็ต้องขอขอบคุณ
ครับ ดาบหนุ่มฮะ
เรื่องหมดแล้วใช่ไหมครับเรื่องนี้เรื่องแรกเนี่ย
นี่เรื่องแรกครับเดี๋ยวตอนต่อไปเดี๋ยวผมมีประสบการณ์หลังจากนั้นมาผมเจอเยอะมากเลย
อ๋อเรื่องแรกเนี่ย อ๋อครับงั้นเดี๋ยวก็
นะฮะ ได้ครับ
เรื่องต่อไปก็ขอเรียนเชิญนะครับนะครับสำหรับค่ำคืนนี้นะครับท่านผู้ชมนะ
ครับ ได้ครับ
พอหอมปากหอมคอกับเรื่องเล่านะครับ สั้นๆนะฮะแต่ เป็นเรื่องที่บอกได้รู้ว่าให้เราได้รู้ว่าโลกแห่งวิญญาณเนี่ยนะครับ เป็นโลกที่มีอยู่จริง อันนี้เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็รายการเรานี่ ไม่ได้มีสคริปต์เลยนะฮะไม่ได้มีการ
ครับ ใช่เลยครับพี่สดๆกันเลย
สดๆเลยนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณดาบหนุ่มไว้สำหรับค่ำคืนนี้นะครับนะขอบคุณครับ
ครับผม ก็ขอบคุณพี่แมนด้วยนะครับที่ให้โอกาสดับหนุ่มได้มาแชร์ประสบการณ์
ครับผม อยากให้มาแชร์เพราะว่าสำหรับผู้ที่มีประสบการณ์ตรงนะครับท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ
นะ ครับ ครับ ครับ
มาได้เลยนะครับก็คือ
อ่า
เราเชื่อว่าสิ่งโลกแห่งวิญญาณหรือถ้าว่ากันตามหลักของ คัมภีร์ทางพระพุทธศาสนาก็
ครับ
ที่เขาเรียกว่าอมนุษย์ก็คืออะไรที่ไม่ใช่มนุษย์เนี่ย
อ่า ครับ
มีตั้ง31ภูมิ
31ภูมินะฮะ
31ภพภูมิอย่างเรานี่ก็เป็นมนุษย์ก็เป็นมนุษยภูมิ
อ่า ครับ
มีมากกว่านี้อีกนะครับ
อืมเขาจะมีภูมิเทวดา มีอะไรนะที่ตามว่าเขาจะพูดกันว่า 16ชั้นฟ้า15ชั้นดินเนี่ยจะมีใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ครับใช่ครับเอาละครับสำหรับค่ำคืนนี้นะครับก็ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับพบกับผมหมอแมนธวัชชัยธีรมัญชาสกุลได้ในคืนต่อๆไปนะครับในคืนเล่าผีครับ
อ่า ครับผม
สิ่งที่อยู่รอบตัวคุณอาจไม่ได้มีแค่เท่าที่คุณเห็น สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
การสวดมนต์เจริญสมาธิภาวนาอย่างสม่ำเสมอ รวมถึงการตั้งใจสมาทานศีลอย่างมั่นคง คือเกราะอันประเสริฐที่คุ้มครองเราจากสิ่งอันตราย มืดมนและน่าหวาดผวา เมื่อจิตแน่วแน่ในคุณธรรม พลังแห่งบุญจะแผ่ปกคลุมเป็นเกราะ แม้เผชิญกับสิ่งเร้นลับอันน่ากลัว ก็จะมีเหตุให้แคล้วคลาด ปลอดภัยโดยไม่คาดคิด ดังคำโบราณว่า คนดีผียังคุ้ม เพราะพลังความดีนั้นสูงส่งกว่าพลังใดในโลก และอย่าลืมว่าสิ่งที่อยู่รอบตัวคุณอาจไม่ได้มีเท่าที่คุณเห็น
สิ่งที่อยู่รอบตัวคุณอาจไม่ได้มีเท่าที่คุณเห็น